กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม USz Anime นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสปอยโดเรมอน Stand by me โดเรมอนเพื่อนกันตลอดไปภาค สอง เป็นเรื่องราวต่อจากภาคหนึ่งนะครับ ที่โนบิตะเนี่ยกลับไปแก้ไขอนาคตของเขา และเกือบที่จะเสียโดราเอมอนไปนะครับ และในภาคนี้ก็จะเป็นช่วงงานแต่งงานของโนบิตะนะ แต่สำหรับโนบิตะแล้วเนี่ยจะแต่งงานง่ายๆแบบชาวบ้านเขา มันก็คงจะดูเชยไป และจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาบ้างนั้น เราก็ไปรับชมกันดีกว่าครับ เออใครที่ยังไม่ได้ดูภาคหนึ่งเนี่ยก็คลิกที่ตัว i ด้านขวาบนได้เลยนะ เปิดเรื่องมามันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อจากภาคแรกนะครับ โนบิตะ ไจแอนท์ ซูเนโอะ และเดคิซึงิ ดูเหมือนว่าพวกเขาเพิ่งจะสังสรรค์ก่อนวันแต่งงานนะ เดคิซึงิก็ขอโทษกับโนบิตะที่ไปไม่ได้เพราะว่าติดงาน โนบิตะก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ดูเหมือนว่าหลังจากที่แยกกันเนี่ย สีหน้าของโนบิตะโลกอนาคตก็ดูเหมือนจะเครียดกับงานแต่งนะ และก็ได้เรียกชื่อของโดราเอมอน ซึ่งดูเหมือนว่าเขาอยากจะให้โดราเอมอนเนี่ยมาร่วมงานแต่งงานของเขาด้วยนะ ผมจะชี้แจงก่อนนะว่าโลกอนาคตเนี่ยโดราเอมอนไม่ได้อยู่กับโนบิตะแล้ว ทางด้านโนบิตะกับโดราเอมอนจากโลกปัจจุบัน พวกเขาก็ได้เดินทางกลับโลกของพวกเขานะ กลับมาปัจจุบันโนบิตะก็โดนคุณแม่สวดซะยับเลยเพราะแอบซ่อนคะแนนที่สอบได้ศูนย์คะแนนเอาไว้ สภาพหลังโดนด่าก็ตามนั่นแหละ และโนบิตะก็ได้ตัดพ้อที่เขาโดนคุณแม่ด่านะครับ และเขาก็ได้ถามกับโดราเอมอนว่านายทำอะไรอยู่นะ โดราเอมอนก็ได้บอกว่าตัวเขานั้นกำลังเช็คของวิเศษอยู่ และได้ห้ามโนบิตะเล่นของวิเศษของเขา แต่ดูเหมือนว่ายิ่งห้ามก็ยิ่งยุนะเนี่ย และสิ่งที่โนบิตะจับอยู่นั้นก็คือไม้เท้าหลงลืม ถ้าเอาไปเคาะหัวเนี่ยก็จะทำให้หลงลืมเรื่องที่เกิดขึ้นมาได้ โนบิตะก็ได้ขอยืมไปเคาะหัวคุณแม่ซะหน่อย เพราะว่าไอ้คะแนนสอบเนี่ยมันยังมีอีกเยอะเลย แต่โดราเอมอนก็ไม่ยอมให้โนบิตะยืมนะ แต่จู่ๆก็มีของจากโลกอนาคตโผล่มาจากใต้ลิ้นชัก และสิ่งนั้นมันก็คือเชือกสับเปลี่ยนร่างนั่นเอง ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ทดลองสลับร่างกัน และพวกเขาก็ได้สลับร่างคืนนะ และโนบิตะก็ได้ขอสลับร่างอีกที เพื่อให้โดราเอมอนเนี่ยไปช่วยฟังคุณแม่บ่นแทนเขาหน่อย แต่จู่ๆก็มีควันสีทองลอยไปใส่หน้าโนบิตะเล่นเอาสลบไปเลย แต่พอเขาตื่นมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเขาจะรู้อะไรสักอย่างนะ และเขาก็ได้พูดว่าเดี๋ยวฉันจะไปช่วยพวกเราก่อนนะ โนบิตะก็ได้เดินทางไปที่ไหนก็ไม่รู้ ไปได้ไม่ถึงนาทีโนบิตะก็กลับมาและพูดว่าฉันทำอะไรไปบ้างเนี่ย และโนบิตะก็ได้พูดว่าตัวเขากับโดราเอมอนก็ได้พาตัวเขามาส่งที่นี่นะ โดราเอมอนก็ไม่เข้าใจที่โนบิตะพูดแบบนั้นนะ โนบิตะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนอกจากจะอธิบายแบบนี้ แต่โนบิตะก็ยังกังวลเรื่องใบคะแนนสอบไม่หายเลย เขาก็จะหาวิธีเอาใบคะแนนสอบเนี่ยไปซ่อนในที่ที่คุณแม่หาไม่เจอนะ แต่ทันใดนั้นคุณแม่ก็ได้ขึ้นมาหาโนบิตะ และในขณะที่แตกตื่นกันเนี่ยก็มีโดราเอมอนจากโลกที่ไหนไม่รู้ล่องหนมาแล้วก็หยิบของพิเศษไปนะครับ ดูเหมือนว่าจะมายืมนะ พอคุณแม่ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่เจอใครซะแล้ว เพราะว่าพวกเขาเนี่ยแอบอยู่บนเพดานนั่นเอง โนบิตะก็รู้วิธีที่จะซ่อนใบข้อสอบแล้วนะ แต่ที่ที่เอาไปซ่อนเนี่ยก็ทำให้เขาได้พบกับตุ๊กตาหมีน้อยของเขาในวัยเด็กนะครับ โดยมีแต่รอยปะเต็มไปหมดเลย ซึ่งเป็นฝีมือของคุณย่าของโนบิตะนะครับ และโนบิตะก็ได้เอาอัลบั้มรูปเก่าของคุณย่ามาดูทำให้เขานึกถึงอดีตของคุณย่า ไม่ว่าเขาจะเจอเหตุการณ์ร้องไห้อะไรมาเนี่ย เขาก็จะได้คุณย่ามาช่วยปลอบและช่วยเหลือเขาเสมอนะ และเขาก็รู้สึกคิดถึงคุณย่าและอยากไปพบคุณย่านะ โนบิตะก็คิดที่จะใช้ time machine ย้อนเวลาไปพบคุณย่า แต่โดราเอมอนก็ได้ห้ามไว้ ถ้าจู่ๆไปเจอคุณย่าในสภาพตอนโตเนี่ยจะอธิบายยังไง โนบิตะก็ได้คิดว่า งั้นเราไปแอบดูแล้วกันไม่ให้เจอตัวหรอกโดราเอมอนก็แบบว่าเออเอางั้นก็ได้วะและพวกเขาก็ได้เดินทางไปยังอดีตเป็นตอนที่โนบิตะเนี่ยสามขวบนะและเมื่อพวกเขามาถึงเนี่ยมันก็ทำให้โนบิตะเนี่ยอดคิดถึงอดีตของเขาไม่ได้เลยโดราเอมอนก็ได้เตือนโนบิตะนะว่าให้ระวังตัวด้วยถ้าคนอื่นมาเจอเนี่ยมันจะลำบากนะทั้งสองก็ได้แอบเข้าไปในบ้านนะครับโนบิตะก็ได้เข้าไปห้องที่ที่เขาเคยอยู่ปัจจุบันนะทำให้เขาเนี่ยได้พบกับคุณแม่วัยที่กำลังสาวอยู่นั่นเองโนบิตะก็ถึงกับออกปากชมเลยนะครับว่าโอ้ยังสาวสวยอยู่เลยนะเนี่ยแต่ก็มาเสียตรงโดราเอมอนนี่แหละที่พูดว่าอีกสักเจ็ดปีเนี่ยก็คงมีแต่รอยตีนกาเลยนะครับหลังจากนั้นก็โดนคุณแม่ตะเพิดออกจากบ้านเลยนะและพวกเขาก็ได้พบกับโนบิตะวัยสามขวบแต่พอวิ่งกลับมาอีกทีเนี่ยก็ร้องไห้ซะและชิซุกะก็ได้มาโอโนบิตะวัยเด็กนะทางด้านโนบิตะก็รู้สึกโมโหให้กับพวกใจแอนที่มาแกล้งตัวเขาในวัยเด็กนะพี่แกก็เลยจัดให้คนละชุดซะเลยเก่งจริงๆโนบิตะทันใดนั้นคุณย่าก็ได้เดินผ่านมาโนบิตะที่ได้เห็นคุณย่าเนี่ยก็รู้สึกดีใจสุดๆเลยนะ
ยังมีชีวิตอยู่กำลังเดินอยู่
เอ้ยทำไมมันถึงพูดแบบนั้นวะ คุณย่าก็ได้มาแซวโนบิตะกับชิซุกะที่กำลังเล่นกันอยู่นะ โนบิตะวัยเด็กก็ได้ถามกับคุณย่าว่าได้ซื้อไฟเย็นมาให้ไหม คุณย่าก็ได้บอกว่าไม่ว่าจะไปร้านไหนเนี่ยก็ไม่มีขายเลย จะมีขายแค่ช่วงฤดูร้อนเท่านั้น โนบิตะวัยเด็กเนี่ยก็งอแงเอาแต่ใจเลยนะ
ผมเกลียดย่าไปทางโน้นเลยไป
อ่าจ้าจ้า
ผมที่พูดอยู่เนี่ยก็แบบว่ากำหมัดแล้วนะ ชิซุกะก็ดุโนบิตะแล้วก็เดินหนีไปเลย โนบิตะตอนโตก็ได้มาดุซ้ำอีก สะใจเกิน คุณแม่ก็ได้ออกมาปกป้องโนบิตะวัยเด็กเอาไว้ โนบิตะตอนโตก็พยายามอธิบายกับคุณแม่นะครับว่าตัวเขานี่แหละก็คือโนบิตะเช่นกัน แค่มาจากโลกอนาคต และก็นั่ง time machine มา คุณแม่เนี่ยก็ได้คิดว่าไอเด็กคนนี้เนี่ยถ้าจะบ้า โดราเอมอนก็ได้บอกว่าพูดให้ตายยังไงเนี่ยคุณแม่ก็ไม่เชื่อหรอกนะ ส่วนคุณย่าก็ได้เห็นแล้วพวกเรากลับกันดีกว่า ในขณะที่กำลังจะเดินทางกลับเนี่ยโนบิตะก็ได้ขอเวลาโดราเอมอนแป๊บนึงนะ แต่พวกเขาก็ได้พบกับโนบิตะวัยเด็กซะอย่างนั้นเลย โนบิตะวัยเด็กก็ได้ไปฟ้องคุณแม่นะ โนบิตะตอนโตก็ได้ขอเข้าไปหลบในห้องของคุณย่า คุณแม่ก็ได้ถามกับคุณย่าว่าเห็นเด็กที่ไม่ค่อยเต็มบาทแถวนี้บ้างไหม แต่คุณย่าก็ได้บอกว่ากูบ่ฮู้กูยำมากอยู่ คุณแม่เนี่ยก็ถึงกับไปแจ้งตำรวจเลยนะ โนบิตะตอนโตก็ได้มาคุยกับคุณย่า พี่แกเนี่ยก็เล่นชมตัวเองซะอย่างนั้นเลย คุณย่าก็ได้พูดว่าคุณย่าเนี่ยอยากจะดูแลโนบิตะไปนานๆเลยนะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ถ้าได้เห็นหลานสะพายกระเป๋าไปโรงเรียนมันก็คงจะดีนะ โนบิตะก็ได้ขอให้คุณย่ารอเขาแป๊บหนึ่ง ทางด้านโดราเอมอนเนี่ยก็ได้รอโนบิตะอยู่นะ และโนบิตะก็ได้โผล่มาขอบอกให้โดราเอมอนเนี่ยพาเขาไปเอากระเป๋านักเรียนหน่อย หลังจากกลับไปเอากระเป๋านักเรียนมาเนี่ยโนบิตะก็ได้บอกกับคุณย่าว่าตัวเขาเนี่ยคือโนบิตะเช่นกัน คุณย่าเองก็เชื่อด้วยนะครับ ง่ายเกิน แต่ยังไงก็ยังเป็นเด็กขี้อ้อนของคุณย่าอยู่ดี แต่คุณย่าก็รู้สึกว่าอยากจะเห็นหน้าเจ้าสาวของโนบิตะด้วยนะ โนบิตะเนี่ยก็รับปากคุณย่าซะอย่างนั้นเลย โดราเอมอนก็รู้สึกดีใจกับโนบิตะด้วยที่คุณย่าเชื่อเขาว่าเป็นโนบิตะ และโนบิตะก็ได้ขอให้โดราเอมอนพาคุณย่าไปอนาคตเพื่อไปดูตัวเจ้าสาวนะ แต่โดราเอมอนก็รู้สึกลังเลพอสมควรเลยนะ หากโนบิตะทำแบบนั้นเนี่ยอาจจะทำให้โลกอนาคตมันเปลี่ยนไป ถึงขั้นอาจจะไม่ได้แต่งงานกับชิซุกะเลยก็ว่าได้ แต่โนบิตะก็ได้คิดอะไรดีๆออกนะ เขาให้โดราเอมอนเนี่ยเอาทีวีกาลเวลาออกมาดูสักหน่อย แต่สถานการณ์ทางโลกอนาคตของโนบิตะเนี่ยก็ดูไม่ได้เรื่องเลยนะครับ งานแต่งก็ดันติดต่อไม่ได้ซะอย่างนั้นเลย โนบิตะกับโดราเอมอนเนี่ยก็ถึงกับเวอร์เลยนะ คุณย่าก็ได้ออกมาถามกับโนบิตะว่าไม่เป็นอะไรใช่ไหม และโดราเอมอนก็ได้แนะนำตัวกับคุณย่าโนบิตะก็ได้ยกความดีความชอบให้กับโดราเอมอนเลยนะที่ได้พาเข้ามาที่นี่คุณย่าก็รู้สึกซาบซึ้งที่โดราเอมอนเนี่ยพาโนบิตะมาที่นี่นะโนบิตะก็ได้บอกให้คุณย่าเนี่ยรอเขาอีกสักนิดนะเขาจะพาคุณย่าไปพบเจ้าสาวให้ได้แต่คุณย่าก็รู้สึกกังวลนะครับว่าสิ่งที่คุณย่าขอไปเนี่ยมันทำให้โนบิตะลำบากหรือเปล่าโนบิตะก็ได้บอกว่าไม่ต้องกังวลหรอกนะครับคุณย่าคุณย่าก็ได้ให้กำลังใจโนบิตะนะครับหลังจากนั้นโนบิตะก็ได้ขอตัวไปทำสิ่งที่เขารับปากกับคุณย่าไว้ทั้งโนบิตะและโดราเอมอนก็ได้เดินทางไปยังโลกอนาคตนะครับจะก่อเรื่องอะไรอีกไหมเนี่ยโนบิตะเนี่ยและพวกเขาก็ได้มาโผล่ในห้องน้ำสาธารณะโลกอนาคตและเมื่อพวกเขาวิ่งออกไปเนี่ยก็ได้มีชายคนหนึ่งน่าสงสัยเดินออกมาจากห้องน้ำใกล้ๆด้วยนะตัดภาพไปสถานที่จัดงานพวกโนบิตะก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับดูเหมือนว่าโนบิตะในโลกอนาคตเนี่ยจะหายตัวไปนะสถานการณ์ก็วุ่นวายพอสมควรเลยพวกโนบิตะกับโดราเอมอนเนี่ยก็ได้แอบมาฟังด้วยพวกเขาก็ได้คิดว่าควรทำอะไรสักอย่างแล้วแหละโดราเอมอนก็ได้เสนอให้โนบิตะเนี่ยใช้ผ้าคลุมกาลเวลาเข้าไปรับหน้าแทนโนบิตะโลกอนาคตนะอ่าเรียบร้อยโนบิตะจากยุคปัจจุบันก็ได้เข้าไปรับหน้าแทนนะแต่พอเห็นหน้าเจ้าสาวเนี่ยก็ฟินสุดๆไปเลยโนบิตะจากยุคปัจจุบันก็ได้แก้ตัวไปนะครับว่าตัวเขานั้นหลงทางหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มุ่งหน้าเข้าไปงานแต่งงานโดราเอมอนก็ได้ใช้ไฟฉายย่อส่วนบินตามโนบิตะไปนะครับสภาพโนบิตะจากยุคปัจจุบันเนี่ยก็เหมือนจะหนาวนะเนี่ยสั่นเชียวทันใดนั้นเจ้าสาวชิซุกะก็ได้ปรากฏตัวขึ้นสวยจริงๆนะครับเนี่ยและในช่วงการสาบานงานแต่งงานเนี่ยโนบิตะจากยุคปัจจุบันก็ถึงกับออกอาการซีดเลยนะโดราเอมอนที่เห็นเนี่ยก็ต้องเข้าไปจักจี้ที่หูให้นะครับถึงจะได้สติกลับมาและพวกเขาก็ได้สวมแหวนกันและเมื่อมาถึงขั้นตอนการจูบเจ้าสาวเนี่ยโนบิตะก็สลบไปเลยนะแต่ชิซุกะเนี่ยดูยังไงก็สวยจริงๆหลังจากนั้นโนบิตะเนี่ยก็กินแหลกไม่สนใจใครเลยนะต่อไปก็เป็นการตัดเค้กนะครับในโลกอนาคตเนี่ยไม่ต้องทำเค้กรอเลยนะทำเค้กกันสดๆเลยเค้กแต่งงานเนี่ยก็อลังการงานสร้างมากเลยดูเหมือนว่าโนบิตะจะเก็บอาการไม่อยู่เลยนะครับพวกเขาก็ได้ทำการตัดเค้กร่วมกันเดคิซึงิก็อวยพรจากดาวอังคารเลยนะโนบิตะจากยุคปัจจุบันเนี่ยก็สนุกกับงานแต่งสุดๆไปเลยจนทำให้ชิซุกะเนี่ยเริ่มสงสัยเลยนะครับและพิธีกรก็ได้ขอให้โนบิตะกล่าวทักทายแขกที่มาร่วมงานนะครับ
ทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
ชิซุกะก็ถึงกับกุมขมับเลยชิซุกะก็ได้บอกว่าจำบทที่ตัวเองคิดไว้ไม่ได้เหรอโนบิตะจากยุคปัจจุบันเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับและเริ่มออกอาการมีพิรุธด้วยและเขาก็ได้ขอตัวไปห้องแต่งตัวก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ใจหายใจคว่ำกันเลยและในระหว่างรอโนบิตะกลับมาเนี่ยใจแอนก็จะขอร้องเพลงให้แขกฟังซะหน่อยนะซูเนโอเนี่ยก็ได้บอกว่าบ่คือดอกชิซุกะก็รู้สึกจะเริ่มสงสัยแล้วนะครับทางด้านใจแอนเนี่ยก็ได้ปล่อยพลังเต็มที่เลยโอ้ยสงสารแขกเกินโนบิตะกับโดราเอมอนเนี่ยก็ได้รับผลพวงไปด้วยนะและโนบิตะก็ได้บอกกับโดราเอมอนว่าเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับบทสุนทรพจน์จริงๆ พวกเราเนี่ยควรไปตามหาโนบิตะจากโลกอนาคตกันดีกว่า และในระหว่างที่พวกเขาวิ่งออกมาเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีใครแอบดูพวกเขาอยู่นะ โดราเอมอนก็ได้คิดอะไรดีๆออกนะครับ เขาบอกกับโนบิตะว่าใช้ไม้เท้าตามหาคนกันเถอะ แต่ไม่ว่าโดราเอมอนจะหายังไงเนี่ยก็หาไม่เจอนะ เพราะว่าเขาลืมไว้ที่ยุคปัจจุบันของพวกเขานั่นเอง แต่โนบิตะก็รู้สึกกังวลเรื่องเวลานะครับ โดราเอมอนก็ได้อธิบายให้ฟังนะว่า หากพวกเขาออกจากที่นี่บ่ายสองโมงแล้วกลับไปยังปัจจุบันสักหนึ่งชั่วโมงซึ่งเป็นเวลาบ่ายสี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็นแล้วก็กลับมาโลกอนาคตอีกรอบในเวลาบ่ายสองโมงห้านาทีซึ่งนั่นก็จะทำให้เวลาที่นี่เนี่ยผ่านไปแค่ห้านาทีเท่านั้นเองและพวกเขาก็ได้ออกเดินทางไปยังที่จอด time machine ของพวกเขานะแต่ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะพบกับรถที่โนบิตะโลกอนาคตเนี่ยใช้อยู่เป็นประจำแต่พอมาดูเนี่ยก็ไม่เห็นซะอย่างนั้นเลยแต่โดราเอมอนก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างนะเขาก็ได้รีบวิ่งไปดู time machine ปรากฏว่า time machine ที่พวกเขานั่งมาเนี่ยดันไม่อยู่ซะแล้วและดูเหมือนว่าคนที่ขับ time machine เป็นในยุคนี้เนี่ยก็จะมีแค่โนบิตะจากโลกอนาคตนะครับโนบิตะก็นึกอะไรไม่ออกเลยนะครับเกี่ยวกับตัวเขาในยุคนี้เนี่ยโดราเอมอนได้โอกาสก็ด่าให้ซะหน่อยโนบิตะก็ได้พูดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นพวกเราจะต้องติดอยู่ในยุคนี้ตลอดไปเลยใช่ไหมแต่พอนึกขึ้นมาดีๆเนี่ยโนบิตะก็ได้ให้โดราเอมอนเอาของวิเศษออกมานะแต่ของวิเศษที่สำคัญเนี่ยก็เผลอดันเอาไว้ที่ห้องยุคปัจจุบันซะอย่างนั้นเลยสภาพที่พวกเขาคิดว่าติดอยู่ที่นี่ก็น่าสงสารเกิน พวกเขาก็ได้มานั่งคิดแผนกันนะครับว่าจะเอายังไงกันดี แต่จู่ๆโดราเอมอนก็ได้พบกับของที่คิดว่าช่วยพวกเขาได้แน่นอน และของวิเศษที่ว่านั้นมันก็คือเครื่องส่งวิญญาณ เครื่องส่งวิญญาณสามารถเดินทางข้ามเวลาได้นะครับ และโดราเอมอนก็ได้ส่งโนบิตะไปช่วงก่อนเวลาที่พวกเขาจะเดินทางมาที่นี่นะ และโนบิตะก็ได้เริ่มออกเดินทางนะครับ นี่มันวิญญาณเหรอเนี่ย และวิญญาณของโนบิตะก็ได้พุ่งเข้าโนบิตะอีกคนนะครับ พอตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็รู้สึกดีใจที่ได้เจอ time machine นะ โนบิตะก็บอกกับโดราเอมอนว่าต้องรีบไปแล้ว ฉันจะต้องไปช่วยพวกเราก่อน บักลาหมอนี่มันเป็นหยังเจือกครับลุงเจือก โนบิตะก็ได้เดินทางมาถึงนะครับ และได้ทำการดูดวิญญาณคืนร่างเดิม โนบิตะที่ถูกพาตัวมาที่นี่เนี่ยก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย และโนบิตะที่ถูกพาตัวมาที่นี่เนี่ยก็เริ่มสงสัยแล้วนะครับว่าทำไมเขาถึงมาอยู่โลกอนาคตได้ และทำไมต้องมีตัวเขาอีกคนด้วย โนบิตะก็ไม่ยอมนะครับบังคับให้บอกซะอย่างนั้นเลย โดราเอมอนก็ได้ทุบไม้เท้าหลงลืมไปหนึ่งที ซึ่งพอเขาได้สติเนี่ยก็สงสัยเหมือนเดิม และดูเหมือนเหตุการณ์มันจะคล้ายๆในตอนเริ่มเรื่องนะครับที่คุณแม่เนี่ยได้ขึ้นมาหาโนบิตะและพวกเขาต่างก็รีบหาที่ซ่อนกันนะ โดราเอมอนก็ได้รีบไปเอาไม้เท้าตามหาคน และไม้เท้าก็ได้ชี้ไปยังที่ยุคที่โนบิตะและโดราเอมอนเนี่ยไปหยิบของมานะ ซึ่งโนบิตะจากโลกอนาคตเนี่ยก็ได้มานั่งกอดเขาที่สนามเด็กเล่นที่พวกเขาเล่นกันประจำนะ หน้าตาโนบิตะยุคปัจจุบันกับโดราเอมอนเนี่ยก็เหวี่ยงเกิน ก็ถึงกับต้องหิ้วปีกบินกลับบ้านกันเลยนะครับ โนบิตะยุคปัจจุบันเนี่ยก็ได้ถามกับโนบิตะโลกอนาคตว่าทำไมถึงหนีออกมาจากงานแต่งงาน หรือว่าไม่ชอบชิซุกะแล้ว โนบิตะจากโลกอนาคตเนี่ยก็ได้บอกว่าชอบสิ ชอบที่สุดด้วย ได้แต่งงานกับชิซุกะมันก็เป็นความฝันเลยแหละ เมื่อวานหลังดื่มกับเพื่อนๆเสร็จเนี่ยเขาก็ได้มานั่งคิดเรื่องอนาคต แล้วก็เริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมา เขารู้สึกตัดพ้อที่ตัวเองนั้นเป็นอย่างนี้นะครับ คือก็ไม่ได้เรื่องนั่นแหละ และเขาก็รู้สึกกลัวว่าจะทำให้ชิซุกะเนี่ยไม่มีความสุข ซึ่งโนบิตะจากโลกอนาคตเนี่ยเข้าใจไปเองว่าที่ชิซุกะแต่งงานกับเขาเนี่ยเพราะว่าสงสารเขานะ และโนบิตะยุคปัจจุบันก็ได้ถามกับตัวเขาเองว่าทำไมถึงมาที่นี่ล่ะ แต่เขาก็ได้บอกว่าตอนที่อยู่ห้องน้ำสาธารณะเนี่ยบังเอิญเขาไปเจอ time machine ที่โนบิตะยุคปัจจุบันกับโดราเอมอนเนี่ยใช้เดินทางมานะ เขาเลยใช้ time machine เดินทางไปยุคใดยุคหนึ่งเพื่อใช้เวลาคิดเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของชิซุกะนะ แต่บังเอิญปุ่ม home time machine เนี่ยมันก็ตรงกับยุคนี้ซะอย่างนั้นเลย พี่แกเลยได้เดินทางมายุคนี้ โดราเอมอนเนี่ยก็ได้บอกว่าไม่คิดหน่อยเลยว่านายทำแบบนี้เนี่ยมันจะไม่เกิดความวุ่นวายอะไรเลย โนบิตะโลกอนาคตก็ได้บอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกนะ ถ้ามั่นใจขึ้นมาก็จะเดินทางไปก่อนพิธีจะเริ่มขึ้นก็ได้ แต่โนบิตะยุคปัจจุบันก็ได้บอกว่าพวกเขาน่ะไปดูมาแล้ว และบอกว่าตัวนายน่ะไม่ได้กลับไปเลยต้องออกมาตามหานี่ไง โนบิตะก็ยังเป็นโนบิตะนะครับไม่ว่ายุคไหนเนี่ยพี่แกก็ไม่ทิ้งลายแกเลย แต่โนบิตะยุคปัจจุบันก็ได้บอกว่า ตอนงานแต่งเริ่มขึ้นเนี่ยนายยังไม่มานะฉันเลยต้องไปร่วมงานแต่งงานแทนแต่ก็ต้องออกมากลางคันซะอย่างนั้นเลยตอนนี้ก็คงจะวุ่นวายน่าดูโนบิตะในยุคปัจจุบันเนี่ยก็รู้สึกหงุดหงิดในตัวเขาจากโลกอนาคตจริงๆโดราเอมอนก็ได้คิดว่าคงมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างที่ทำให้กลับไปไม่ได้แน่นอนพวกเขาก็ได้ใช้ทีวีกาลเวลาดูภาพหนึ่งปีหลังจากนี้ซึ่งภาพหนึ่งปีหลังจากนี้เนี่ยชิซุกะก็ยังคอยการกลับมาของโนบิตะอยู่นะครับและชิซุกะก็ยังเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งโนบิตะจะกลับมาและกลับมาอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะร้องไห้ก็ยังน่ารักเลยนะเนี่ยโนบิตะจากโลกอนาคตที่ดูเนี่ยก็เอาแต่บ่นพึมพำเลยนะครับโนบิตะยุคปัจจุบันก็ได้บอกว่าให้รวบรวมความกล้าแล้วรีบกลับไปดีกว่าแต่โนบิตะโลกอนาคตก็ได้ปฏิเสธซะงั้นและบอกว่าปล่อยเวลาผ่านไปสักพักชิซุกะก็คงลืมเขาได้และหาสามีที่ดีกว่าเขาได้อย่างแน่นอนโดเรมอนก็ได้เสริมขึ้นมาว่างั้นเรามาดูภาพอนาคตต่ออีกไหมแต่โนบิตะจากโลกอนาคตเนี่ยก็ไม่เอานะเขาไม่อยากเห็นชิซุกะมีครอบครัวหรือมีชีวิตสุขสันต์กับใครคนอื่นเด็ดขาดมึงจะเอายังไงกันแน่เนี่ยโนบิตะยุคปัจจุบันก็รู้สึกรำคาญสุดๆไปเลยนะโนบิตะโลกอนาคตก็ได้ดูโนบิตะยุคปัจจุบันไปเลยว่านายในยุคนี้เนี่ยก็เอาแต่นอนกลางวันการบ้านก็ไม่ทำสอบก็ได้แต่ศูนย์คะแนนฉันก็เลยเป็นอย่างนี้ไงเฮ้ยมาโทษกันเฉยเลยโดราเอมอนก็วีนเลยนะครับจะทะเลาะกับตัวเองทำไมเนี่ยโนบิตะโลกอนาคตก็รู้สึกอยากย้อนเวลาไปทำตัวใหม่ในยุคโนบิตะยุคปัจจุบันนะครับโดราเอมอนก็ได้บอกว่าทำได้นะและเขาก็ได้เอาเชือกสลับเปลี่ยนร่างออกมาถ้าพวกนายถือเชือกกันคนละข้างเนี่ยก็จะสลับร่างกันนะหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้สลับร่างกันนะครับโนบิตะโลกอนาคตเนี่ยก็แบบว่าโอ้ถึกใจบักคักบ่ถึกดานอนมารับแล้วเนี่ยโนบิตะโลกอนาคตก็ได้ใช้ชีวิตรำลึกวัยเด็กของเขานะแต่ฝีมือเล่นเบสบอลเนี่ยก็ยังห่วยเหมือนเดิมเลยเจแอนเนี่ยก็ถึงกับร้อนร้อนหัวร้อนเว้ยโดราเอมอนก็ถึงกับพูดเลยว่าถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองก็ยังเป็นเด็กชื่อของเขาเนี่ยก็คือโนบิตะเอออันนี้ผมพูดขึ้นมาเองนะในหนังมันคนละอย่างกันหลังจากเล่นจบเนี่ยใจแอนก็ถึงกับปี๊ดแตกเลยนะโนบิตะโลกอนาคตก็รู้สึกดีใจที่ได้พบกับเหตุการณ์ในวัยเด็กของเขานะซึ่งมันก็เหมือนกับคนเรานี่แหละพอโตไปแล้วก็อยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งพวกโดราเอมอนและโนบิตะเนี่ยก็ได้กลับมาที่บ้านนะและพวกเขาก็ได้พบกับพนักงานส่งสินค้าจากโลกอนาคตเขามีชื่อว่านากาเมงุโระและเหตุผลที่เขามาที่นี่เนี่ยก็เพื่อที่จะมาขอเรียกคืนสินค้าเชือกสลับเปลี่ยนร่างนะซึ่งมันก็เพิ่งส่งมาเองจะขอคืนซะละโดราเอมอนก็รู้สึกสงสัยนะครับว่าจะขอคืนทำไมเหรอสินค้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าแต่นากาเมงุโระเนี่ยก็ยังไม่บอกอะไรนะมัวแต่รักษาภาพลักษณ์ของตัวเองอยู่นะแต่โดราเอมอนก็ได้บอกว่าจะคืนให้อย่างแน่นอนแต่รอก่อนแป๊บหนึ่งนะพอเพิ่งใช้กับโนบิตะคนนี้ไปนากาเมงุโระก็ถึงกับทำหน้าถอดสีเลยนะและถามว่าตั้งแต่ใช้เนี่ยผ่านเวลาไปนานแค่ไหนแล้วโดราเอมอนก็ได้บอกว่าอีกแป๊บหนึ่งก็จะครบชั่วโมงแล้วนากาเมงุโระที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็สติแตกเลยนะและบอกว่าสินค้าเนี่ยมีข้อผิดพลาดอยู่เล็กน้อยเพราะว่าถ้าใช้ครบหนึ่งชั่วโมงเนี่ยสองคนที่สลับร่างกันเนี่ยจะหมดสติไปและถ้าไม่รีบสลับร่างให้กลับเป็นเหมือนเดิมเนี่ยก็จะหายไปตลอดกาลโดราเอมอนกับโนบิตะเนี่ยก็ได้รีบออกไปตามหาโนบิตะจากโลกอนาคตเลยนะแต่ไม้เท้าตามหาคนเนี่ยก็ดันเกิดใช้ไม่ได้ซะอย่างนั้นเลยแต่โดราเอมอนก็ได้ฉุกคิดขึ้นมาว่าไม่ใช่ว่าโนบิตะจากโลกอนาคตไม่กล้ากลับไปโลกอนาคตหรอกนะแต่เขาอาจจะสูญเสียความทรงจำจนไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครจนไม่สามารถกลับไปโลกอนาคตได้โนบิตะยุคปัจจุบันเนี่ยก็ได้พูดว่าถ้างั้นฉันก็จะโดนด้วยนะสิโนบิตะเนี่ยก็ถึงกับหัวเสียเลยนะจนต้องรีบออกตามหาโนบิตะโลกอนาคตเลยทางด้านโนบิตะโลกอนาคตเนี่ยก็วิ่งอย่างน่าระลื่นเลยและเขาก็ได้เดินไปชนพวกเด็กมัธยมต้นนะและไอเด็กพวกนี้เนี่ยก็ได้มาไถเงินโนบิตะโลกอนาคตแต่เงินที่โนบิตะให้กับเด็กพวกนี้เนี่ยมันเป็นเงินจากโลกอนาคตซะอย่างนั้นเลยเอ้ยนี่มันแบงก์กาโม ชัดๆโนบิตะโลกอนาคตที่จนมุมเนี่ยก็ได้กระโดดขึ้นไปขี่มอไซค์นะและเขาก็ได้บอกว่าตัวเขานั้นสามารถขี่มันได้ Go Scooter เออยังสั่งการด้วยเสียงไม่ได้เหรอเนี่ยไอเด็กนักเรียนพวกนี้เนี่ยก็ได้เข้ามาต่อยโนบิตะแต่เขาก็เพอบิดคันเร่งทำให้เขาหนีไปได้นะขี่ขึ้นบันไดซะด้วยเก่งเกินแต่เด็กพวกนั้นก็ได้วิ่งตามเขามาอีกฝั่งและเขาก็ได้พบกับชิซุกะและดูเหมือนว่าเขากำลังจะเริ่มหมดสติแล้วนะครับโนบิตะโลกอนาคตก็เหินเวหาเลยแต่ก็ลงได้อย่างนิ่มนวลเลยนะและไอ้พวกเด็กมอต้นเนี่ยก็ได้ตามโนบิตะโลกอนาคตทันโนบิตะโลกอนาคตก็ฉุดคิดและพูดว่าพวกนายน่ะเป็นแค่เด็กมอต้นทำแบบนี้มันไม่ดีนะอีกทั้งก็ยังมาข่มขู่ผู้ใหญ่ไปทำงานอีกด้วยเอ้ยไม่ดูสารรูปตัวเองเลยโนบิตะโลกอนาคตเนี่ยในขณะที่เด็กมอต้นจะชกโนบิตะโลกอนาคตเนี่ยโนบิตะโลกอนาคตก็เริ่มออกอาการหมดสติแล้วนะทำให้เด็กมอต้นนั้นชกไปที่ปูนอย่างจังเลยทางหน้าโนบิตะยุคปัจจุบันกับโดราเอมอนเนี่ยก็กำลังตามหาโนบิตะโลกอนาคตอยู่นะแต่แล้วโนบิตะยุคปัจจุบันก็ได้หมดสติทำให้เขาที่บินตามหาอยู่เนี่ยตกลงมาเลยนะแต่ก็ได้โดราเอมอนเข้ามาช่วยไว้ได้ทันนะแต่โนบิตะเขาก็ยังไม่ยอมแพ้นะทันใดนั้นเชือกสลับร่างก็ได้เตือนใกล้ครบเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วตัดภาพไปหาโนบิตะโลกอนาคตสภาพนี้ก็แย่พอสมควรเลยนะทันใดนั้นชิซุกะก็ได้เข้ามาช่วยโนบิตะโลกอนาคตไอ้พวกเด็กมอต้นเนี่ยก็หันไปสนใจชิซุกะซะอย่างนั้นเลยแต่โนบิตะโลกอนาคตเนี่ยก็ได้มาช่วยเอาไว้นะพี่แกเนี่ยก็กระโดดโขกไปซะอย่างนั้นเลยและเด็กมอต้นเนี่ยก็ได้สวนกลับคืนแต่ก็เป็นจังหวะที่โนบิตะโลกอนาคตเนี่ยหมดสติซะอย่างนั้นเลยพี่แกเนี่ยอย่างกับไอ้หนุ่มหมัดเมาเลยและใจแอนกับซูเนโอะก็ได้เข้ามาช่วยโนบิตะโลกอนาคตนะครับสภาพหลังจากนั้นก็แต่ละฝั่งเนี่ยก็สะบักสะบอมเลยนะและชิซุกะก็ได้วิ่งเข้ามาเช็ดหน้าโนบิตะโลกอนาคตโนบิตะโลกอนาคตเนี่ยก็ได้พูดว่าตัวเขานั้นสามารถปกป้องชิซุกะได้แล้วใช่ไหมชิซุกะก็ตอบรับนะและโนบิตะจากโลกอนาคตก็ได้หมดสติสลบลงไปทางหน้าโนบิตะยุคปัจจุบันก็หมดสติสลบลงไปเช่นกันและโดราเอมอนก็ได้เอาประตูไปที่ไหนก็ได้ออกมาทำให้เขาสามารถพาร่างโนบิตะตอนโตไปหาร่างโนบิตะตอนเด็กได้โดราเอมอนก็ได้ใช้ซูเนโอะเนี่ยเอาเชือกไปให้โนบิตะอีกคนหนึ่งจับแต่ดูเหมือนว่าจะเลยเวลาสลับร่างไปซะแล้วโดราเอมอนก็ได้เถียงกับอุปกรณ์วิเศษนะถ้าแกทำไม่ได้เนี่ยฉันจะแยกชิ้นส่วนออกเป็นชิ้นๆเลยแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถสลับได้จริงๆนะครับโดราเอมอนเนี่ยก็ได้พูดว่านายจะยอมเสียความทรงจำดีๆที่มีต่อชิซุกะใจแอนซูเนโอะและฉันเหรอนายจะยอมปล่อยให้มันหายไปอย่างนั้นเหรอน้ำตาของเพื่อนรักอย่างโดราเอมอนเนี่ยก็ได้ทำให้เกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับเป็นฉากที่ซึ้งเลยนะครับ และพวกเขาก็สามารถกลับร่างเดิมพวกเขาได้นะครับชิซุกะก็ได้โผล่เข้ามากอดโนบิตะเลยและชิซุกะก็ได้พูดว่าโนบิตะไม่ต้องฝืนตัวเองก็ได้โนบิตะเป็นอย่างที่โนบิตะเป็นมันก็ดีอยู่แล้วซึ่งนั่นมันก็เหมือนกับที่ชิซุกะตอนโตเนี่ยพูดกับโนบิตะตอนโตเหมือนกันนะครับโนบิตะโลกอนาคตที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ได้มีความมั่นใจกลับไปหาชิซุกะแล้วนะครับแต่ก่อนจะกลับไปโลกอนาคตเนี่ยทั้งโนบิตะยุคปัจจุบันและโลกอนาคตเนี่ยพวกเขาก็อยากรู้นะครับว่าทำไมพ่อกับแม่เนี่ยถึงตั้งชื่อเขาว่าโนบิตะโดราเอมอนก็ได้พาทั้งสองเนี่ยออกเดินทางไปยังอดีตของเขานะครับและพวกเขาก็ได้มาโผล่ที่ห้องของโนบิตะเมื่อสิบปีก่อนซึ่งเมื่อสิบปีก่อนเนี่ยก็ยังเป็นห้องทำงานของคุณพ่อนะครับและพวกเขาก็ได้พบกับคุณพ่อวัยหนุ่มของพวกเขา หล่อเกินโนบิตะยุคปัจจุบันก็เผลอเกือบหลุดปากเกี่ยวกับโลกปัจจุบันแล้วนะครับโดราเอมอนก็ได้ลากทั้งสองออกมาจากที่นั่นนะทางด้านคุณพ่อก็ได้รีบออกตามหาเด็กที่เพิ่งคลอดออกมานั้นก็คือโนบิตะนั่นเองวิ่งไปทั่วบ้านซะอย่างนั้นเลยโดราเอมอนก็ได้บอกว่าอยู่โรงพยาบาลไม่ใช่เหรอคุณพ่อที่ได้ยินเนี่ยก็ได้รีบจั่นไปที่นั่นเลยพวกโนบิตะก็ได้รีบวิ่งตามไปเช่นกันคุณพ่อที่มาถึงเนี่ยก็ทำหน้ายิ้มแป้นเลยนะครับที่จะได้พบกับลูกของเขาพวกโนบิตะเองก็ตามมาติดๆเลยคุณพ่อก็ได้รีบเข้าไปหาคุณแม่นะคุณพ่อที่เห็นโนบิตะวัยทารกเนี่ยก็ทำหน้าน่ารักเกินโนบิตะที่เห็นตัวเองวัยทารกเนี่ยก็ได้บอกว่าโหหน้าบี้เหมือนลิงเลยคุณพ่อก็โมโหเลยนะครับที่มาว่าลูกของเขาเนี่ยโนบิตะก็ได้คิดว่าคงไม่ใช่ฉันแน่ๆเลยหน้าก็ไม่เห็นเหมือนกันเลยคุณแม่เองก็สงสัยนะครับว่าเด็กพวกนี้เนี่ยมาจากไหนกันคุณพ่อก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะทางด้านคุณย่าที่มาเฝ้าคุณแม่เนี่ยก็ดีใจจนไปจุดธูปไหว้บรรพบุรุษเลยนะแถมยังมีตุ๊กตาหมีประจำตัวของโนบิตะอีกด้วยและคนที่เป็นคนตั้งชื่อเนี่ยก็คือคุณพ่อนะครับคุณพ่อก็ได้ตั้งชื่อเด็กทารกคนนี้ว่าโนบิโนบิตะซึ่งความหมายของชื่อเนี่ยก็คือโนบิแปลว่ายืดออกไปหมายถึงอยากให้เติบโตมาแข็งแรงแล้วก้าวไกลไปได้ทุกที่คุณแม่เองก็ชอบชื่อนี้นะครับพวกโนบิตะทั้งสองที่ได้ยินเนี่ยก็เข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมเขาถึงชื่อโนบิโนบิตะคุณพ่อก็หวังว่าโตขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะเรียนเก่งเหมือนคุณแม่ก็ได้คุณแม่ก็หวังเช่นกันว่าเขาโตขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นนักกีฬาที่เก่งเหมือนกับคุณพ่อก็ได้เออแต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันตรงกันข้ามกันหมดเลยคุณพ่อเนี่ยก็คาดหวังในตัวของลูกชายของเขาพอสมควรเลยนะแต่พวกโนบิตะก็ได้พูดว่าเออคือว่าเขาไม่ได้เก่งอย่างที่คิดหรอกนะครับทำให้คุณพ่อเนี่ยปี๊ดแตกเลยนะและพวกเขาทั้งสามคนก็ได้เดินทางกลับโลกอนาคตนะครับและเมื่อพวกเขากลับมาถึงโลกอนาคตเนี่ยก็ทำให้พวกเขานั้นได้พบกับโนบิตะและโดราเอมอนในช่วงเวลาที่เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะแต่ดูเหมือนว่าโดราเอมอนกับโนบิตะยุคปัจจุบันจะไม่สามารถไปกับโนบิตะโลกอนาคตได้นะครับเพราะโนบิตะยุคปัจจุบันมีสัญญากับคนที่สำคัญที่จะต้องทำให้เสร็จนะโนบิตะโลกอนาคตก็รู้สึกขอบคุณทั้งสองเลยนะครับที่ออกมาตามหาเขาเนี่ยแต่โนบิตะยุคปัจจุบันก็บอกว่าอนาคตของนายเนี่ยก็เหมือนกับอนาคตของฉันแหละและโนบิตะยุคปัจจุบันก็ได้เอาแหวนแต่งงานให้กับโนบิตะโลกอนาคตนะแต่ก่อนจากกันโนบิตะโลกอนาคตก็อยากรู้นะครับว่าสัญญาที่ว่านั้นมันคืออะไรแต่พวกนั้นก็ไม่ได้บอกเขานะโนบิตะโลกอนาคตก็ได้กลับเข้ามางานแต่งงานอีกครั้งสภาพของแขกที่ได้ฟังใจแอนร้องเพลงเนี่ยก็เป็นอย่างที่เห็นแหละฉันถ่วงเวลาให้แล้วนะเพื่อนชิซุกะที่เห็นโนบิตะเนี่ยก็ยิ้มเลยนะครับแล้วก็พูดว่ากลับมาแล้วสินะโนบิตะก็ได้ขอโทษชิซุกะนะครับที่ทำให้เป็นห่วงแต่ชิซุกะก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรโนบิตะนะและพิธีกรก็ได้เชิญโนบิตะขึ้นมากล่าวคำทักทายแขกอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับทุกท่านผมชื่อโนบิโนบิตะครับความจริงแล้วเนี่ยผมไม่เคยชอบชื่อนี้มากๆเลยแต่ว่าตอนที่คลอดออกมาเนี่ยพ่อกับแม่เป็นคนตั้งชื่อให้เพราะอยากให้ผมเติบโตและยืดไกลออกไปได้ทุกที่และในตอนนี้ผมก็ชอบชื่อนี้มากๆเลยเออมันคือหูวะแม่ตัวของผมเนี่ยได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่และคุณย่าสมัยยังเล็กร้องไห้กลับบ้านทีไรเนี่ยคุณย่าก็คอยปลอบเสมอเลยและก็ยังเชื่อมั่นในตัวผมด้วยไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามคุณแม่ก็คอยสั่งสอนทุกครั้งที่ทำตัวไม่ได้เรื่องและสอบได้ศูนย์คะแนนส่วนคุณพ่อก็ช่วยพร่ำสอนบอกในการมีความฝันผมเติบโตจนมาถึงตอนนี้ได้ด้วยความอ่อนโยนของพวกท่านและคุณพ่อชิซุกะท่านเคยพูดว่าเธอเป็นคนที่เข้าใจความเจ็บปวดของคนอื่นถ้าเป็นแบบนั้นจริงนั่นก็เป็นเพราะว่าครอบครัวสั่งสอนผมมาแบบนี้ครับผมอาจจะไม่ได้เป็นคนที่โตมาตามความคาดหวังของพวกท่านพวกท่านอยากให้ผมเป็นจิตรกรหรือไม่ก็เป็นนักกีฬาเบสบอลอะไรพวกนั้น
ไงเจ้าลูกไปเอาไหน
คนนั้นน่ะไม่ต้องพูด
ว้าวโดนฝืนกลับ
แต่ผมก็พูดได้เต็มปากว่าผมได้เติบโตมาในครอบครัวที่ยอดเยี่ยมที่สุดครับ เพราะฉะนั้นผมอาจจะพึ่งพาไม่ได้เท่าไหร่นัก แต่ผมก็สามารถสร้างครอบครัวที่อบอุ่นกับชิซุกะได้ เรื่องนี้ผมสามารถรับรองได้แน่นอน เพราะผมคิดว่าสิ่งนี้เนี่ยจะเป็นการตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่และคุณย่าอย่างดีที่สุดครับ คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ชิซุกะ คุณพ่อคุณแม่เป็นคู่แข่งของผม ชิซุกะ เรามาสร้างครอบครัวที่มีความสุขและไม่แพ้ใครด้วยกันเถอะนะ เอ้าปรบมือสิครับรออะไร เป็นฉากที่ซึ้งพอสมควรเลยนะครับ ทางด้านโนบิตะยุคปัจจุบันเนี่ยก็ได้พาคุณย่ามางานแต่งด้วยนะครับ โนบิตะโลกอนาคตที่เห็นเนี่ยก็ตกใจเลยนะ คุณย่าเนี่ยก็ถึงกับร้องไห้เลย คุณย่าก็ได้ขอบคุณโนบิตะนะ ที่พาคุณย่ามางานแต่งในอนาคตของเขา คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็รู้สึกเหมือนเห็นคุณย่าเหมือนกันนะครับ ชิซุกะก็ได้ถามกับโนบิตะว่าคนที่มาเมื่อกี้เนี่ยตัวปลอมใช่ไหมโนบิตะเนี่ยก็เก็บอาการไม่อยู่เลย ชิซุกะก็ได้บ่นให้โนบิตะหน่อยๆนะครับ แล้วก็ได้เข้ามาช่วยอีกแล้วใช่ไหมโดราเอมอนนะ และโนบิตะก็ได้บอกว่าเขากลับมาเพื่อทำให้ตัวเขานั้นมีความสุข และมันก็คงทำให้ชิซุกะนั้นมีความสุขเช่นกัน และพวกเขาก็ได้ชวนกันสวมแหวนอีกครั้งหนึ่งที่ใส่กับโนบิตะยุคปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นโมฆะนะ ตัดกลับมายุคของคุณย่าโนบิตะเนี่ยก็ได้ขอตัวลากลับนะ คุณย่าก็ได้ขอบคุณโนบิตะนะครับที่ทำให้ความฝันของคุณย่าเนี่ยเป็นจริง แต่ก็นะสิ่งที่ดีใจที่สุดของคุณย่านั้นก็คือโนบิตะนั้นพยายามรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับคุณย่า และพยายามทำให้มันเกิดขึ้นมา ไม่น่าเชื่อเลยว่าเด็กที่ขี้แยคนนั้นเนี่ยจะโตเป็นเด็กผู้ชายที่แข็งแกร่งขนาดนี้แล้ว แต่โนบิตะก็ได้บอกว่าไม่หรอกนะครับคุณย่า ผมน่ะมันขี้แพ้ หัวก็ไม่ดีแถมยังขี้แยอีกด้วย แต่คุณย่าก็ได้บอกว่าหลานน่ะมีความแข็งแกร่งที่แท้จริงอยู่ในตัว ชิซุกะเองเขาก็มองเห็นตรงจุดนี้ด้วย เขาเลยจึงยอมแต่งงานกับหลานไม่ใช่เหรอ โนบิตะก็พูดกับคุณย่าว่าตัวเขานั้นสามารถมาหาคุณย่าได้อีกใช่ไหม คุณย่าก็ได้บอกว่าหลานจะมาอีกกี่รอบก็ได้นะ ย่าจะรออยู่ที่นี่เสมอเลย โนบิตะและโดราเอมอนก็ได้เดินทางกลับโลกของพวกเขานะ และในระหว่างทางพวกเขาก็ได้หยอกล้อกัน แต่ไอ้ไม้เท้าหลงลืมเนี่ยก็ได้มาตีหัวโนบิตะซะอย่างนั้นเลย หมดกันเลยความทรงจำที่ทำมาเนี่ย โนบิตะก็ได้ถามกับโดราเอมอนว่าทำไมตัวเขานั้นถึงมานั่ง time machine ได้ โดราเอมอนก็ได้บอกว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมากมายหลายอย่างเลย แต่มันก็พิเศษมากๆเลยนะ ไว้โตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยนายจะรู้เองแหละ ว่าแต่นายจำได้ถึงตอนไหนงั้นเหรอ เออ ก็ไปเจอคุณย่า แล้วต้องพาคุณย่าเนี่ยไปเจอเจ้าสาวนี่นา เฮ้ย บอกมาหน่อยสิโดราเอมอน แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับโดราเอมอน Stand by me ภาค สอง นะครับ มีหลายฉากที่เรียกน้ำตาได้เลยนะครับเนี่ยภาคนี้เนี่ย สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปละ